สวัสดีค่ะ มาเจอกับปางอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะ ปางจะทำมัฟฟินค่ะ เป็นขนมนะคะ มัฟฟินมาตรฐานสำหรับมือใหม่ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่บ้านมีเตาอบแล้ว แต่ยังไม่มีเครื่องตีผสมไข่ ก็คือจะเป็นเครื่องตีที่เขาไว้ใช้ตีไข่ตีส่วนผสม ยังไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ มาดูว่าคลิปนี้เขาทำกันยังไง ไม่ต้องใช้เครื่องตีค่ะ เรามาเริ่มจากของแห้งกันก่อนนะคะ เราจะแยกส่วนผสมเป็นของแห้ง แล้วก็ ของเหลวนะคะ เริ่มจากของแห้งก่อนเลย ของแห้งนะคะก็จะมีแป้ง เดี๋ยวร่อนทีละครึ่งค่ะ เดี๋ยวเราเทผงฟูลงไปในแป้งก่อนนะคะ กลิ่นวานิลาค่ะ เดี๋ยวร่อนพร้อมกันเลย แล้วก็ เบกกิ้งโซดาค่ะ เดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อน แล้วเดี๋ยวร่อนรวมกันเลยค่ะ ร่อนแป้งเพื่อที่จะให้แป้งมีความเบาขึ้นนะคะ ช่วยเขาลูบนิดนึงค่ะ ส่วนผสมค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวปางจะเปลี่ยนกระมังนะคะ อันนี้เป็นเกลือค่ะ คนผสมก่อนนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนกระมังนิดนึงจะได้คนผสมได้ง่ายขึ้นนะคะปางขออนุญาตใส่น้ำตาลลงไปด้วยค่ะ อันนี้วิปปิ้งครีมค่ะ จากนั้นเป็นนมค่ะ เป็นนมสดนะคะ รสจืดค่ะ น้ำผึ้งค่ะ จริงๆเราสามารถใส่ น้ำตาลลงไปในชามผสมของแห้งได้นะคะ แต่ว่าปางอยากให้น้ำตาลเขาละลาย ปางก็เลย เอามาคนผสมกับของเหลวค่ะ ตามด้วยเนยละลายนะคะ เนยละลายไม่ใช่การเอาเนยไปตั้งกับไฟโดยตรงบนหม้อเลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นการนำเนยไปตุ๋น ผ่านไอน้ำ ก็คือโดนความร้อนจากไอน้ำ หรืออันนี้ปังใช้ ไมโครเวฟในการละลายค่ะ ก็คือเอาเนยนะคะใส่ไมโครเวฟแล้วก็ตั้งเวลาอยู่ที่ 15 วินาทีค่ะ ยืนเฝ้าค่ะ ตอนที่เนยออกมาเขาจะยังละลายไม่หมด เราก็จะช่วยเขาคนละลายนะคะ อันนี้เป็นไข่ไก่ค่ะ ปังจะตีไข่ก่อนนะคะ จากนั้นใช้ตะกร้อมือคนผสมให้เขาเข้ากันค่ะ ตอนนี้เราก็วอร์มเตาอบแล้วนะคะ อยู่ที่ 180 องศาค่ะ น้ำตาลเริ่มละลายแล้วค่ะ อ้อ ลืมค่ะ มะนาว <laughs> ลืมใส่น้ำมะนาว โอเค มีน้ำมะนาวด้วยนะคะ ค่ะ จากนั้น เทส่วนผสมที่เป็นของเหลวนะคะ ลงไปในชามของแห้งค่ะ ที่มีแป้งแล้วก็ เบกกิ้งโซดาผงฟูนะคะ พร้อมกับวานิลาผง จากนั้นตะล่อมค่ะ คนให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราจะคนจนตัวแป้งเขาไม่เป็นเม็ดค่ะ ค่ะ ส่วนผสมเนียนดีแล้วนะคะ แป้งไม่เป็นเม็ดแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่ช็อกโกแลตชิพค่ะ แล้วก็ ลูกเกดนะคะ ตัวนี้จะเป็นลูกเกดที่สับแล้วค่ะ สับหยาบๆนะคะ หลังจากนั้นเราจะตักส่วนผสมใส่ถ้วยกันค่ะ วันนี้ใช้เป็นถ้วยคัพเค้กนะคะ เพราะว่าไม่ได้ออกไปซื้อเป็นถ้วยมัฟฟินใช้แทนกันได้ค่ะ เพื่อนๆสามารถใส่ถุงบีบแล้วก็บีบลงไปได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เม็ดชิปปังค่อนข้างใหญ่นิดนึง ก็เลยใช้ช้อนตักค่ะ ใส่อยู่ที่1/3เขาเรียกอะไร 3/4ของถ้วย โอเค ประมาณนี้ค่ะ เหลือไว้นิดนึง เพราะเดี๋ยวเขาจะฟูขึ้นนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ตักใส่ถ้วยได้ประมาณ 2 4 6 8 10 11 ถ้วยพอดีเลย ใช้เป็นถ้วยไซส์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 5-6 เซนติเมตรนะคะ ก็พอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาเข้าไปอบกันนะคะ อบที่ 180 องศาค่ะ ประมาณ 20-30 นาที คอยเช็คดูนะคะ อย่าทิ้งเขาไว้เลยค่ะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย เตาอบของแต่ละบ้านเนี่ย ร้อนไม่เท่ากัน ต้องรู้ใจเตาอบตัวเองด้วย เดี๋ยวปังจะอยู่ เดี๋ยวอบรอบแรกอยู่ที่ 20 นาทีนะคะ อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาอบอยู่ที่ประมาณ 25 นาทีค่ะ ก็ สวยงามฟูฟ่องแบบนี้ เดี๋ยวจะมาผ่าให้ดู ชิมให้ดูดีกว่า ว่าข้างในจะเป็นอย่างไร นะคะ เดี๋ยวแกะซึบซึบ โอเค รู้สึกว่าตัว ช็อกโกแลตชิพมันจะจมลงไปนิดนึง เดี๋ยวเราช้อนดีกว่าค่ะ แป๊บนึงไปหาช้อนก่อน โอเค เดี๋ยวฉีกให้ดูเลยดีกว่า ตักลำบาก ข้างในนะคะ นอนตูด ก็จะประมาณนี้ค่ะ อุ้ยร่วง มันค่อนข้างนอนก้นนะ เพราะว่าปังอ่ะกว่าจะเอาเข้าไปอบอ่ะ ค่อนข้างนานแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเตาอบอ่ะมันปิดฝาไม่ได้ มันพัง ตัว ช็อกชิพกับลูกเกดเขาก็เลยนอนก้นซะเยอะ อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อย ด้วยความที่ เราใช้เนยคุณภาพดีอ่ะในการทำ ปังใช้เนยอยู่ที่ ไขมันนมอ่ะ 80% กิโลละ600 มันก็เลยออกมาค่อนข้างดีมาก หอมมาก แล้วก็ นุ่มมาก เสียดายนิดนึงอ่ะ กว่าจะได้อบ ไอ้พวกช็อกชิพกับลูกเกดเขาก็เลยนอนก้น แต่อร่อยมากเลยนะคะ โอ้ โอ้ย กินเยอะเดี๋ยวอ้วน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีขนมอะไร เดี๋ยวมาดูกันค่ะ จริงๆอยากทำมัฟฟินอีก คือชอบ โดยส่วนตัวคือชอบ ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย